สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูติ๋มใน วิชาบุคคลและสถานที่นะคะ วันนี้นะคะครูติ๋มนะคะให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาค่ะเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องบุคคลและสถานที่กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือนะคะ ไปหน้าที่6เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมารยาท ที่ดีในครอบครัวนะคะ มารยาทที่ดีในครอบครัวนะคะ คือคำสั่งเขาให้มาว่าบทสนทนาจากภาพแล้วลากเส้น ภาพที่ควรทำและไม่ควรทำนะคะ ไปหาเด็กที่ถือป้ายสัญลักษณ์ที่สัมพันธ์กันนะคะ โดยมาดูที่ภาพแรกนะคะ สวัสดีคุณแม่ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ภาพที่2พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้ใหญ่ค่ะ3นะคะ เดินผ่านผู้ใหญ่อย่างสุภาพค่ะ ภาพที่4นะคะ ช่วยผู้ใหญ่ถือของค่ะ ภาพที่5นะคะ ไม่เก็บของเข้าที่ค่ะ ภาพที่6นะคะ ช่วยดูแลน้องค่ะ เรามาดูที่ภาพแรกกันเลยนะคะ สวัสดีคุณแม่ก่อนไปโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่าควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ ถ้าควรทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลากจากจุดวงกลมนะคะ มาถึงภาพที่ผู้หญิงนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วจะมีป้ายข้างล่างสีเขียวนะคะ เขียนว่าควรทำค่ะ ภาพต่อไปนะคะ พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้ใหญ่นะคะนักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าควรทำนะคะ ให้ลากจากจุดดำนะคะ มาหาป้ายที่ผู้หญิงนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ ว่าควรทำค่ะ ถ้าไม่ควรทำให้นักเรียนมาหาผู้หญิงถือป้ายสีแดงนะคะ ที่มีป้ายคำสั่งว่าไม่ควรทำค่ะ นักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าควรทำนะคะ ให้ ลากมานี้ค่ะ ถ้าไม่ควรทำให้ลากมานี้ค่ะนักเรียนลองคิดสิคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ แล้วให้นักเรียนลากเลยค่ะ พูดคุยเสียงดังรบกวนผู้ใหญ่นะคะ เป็นการกระทำที่ไม่ควรนะคะ เมื่อผู้ใหญ่คุยกันอยู่นะคะ เด็กๆนะคะ ต้อง เงียบหรือว่าพูดกันเบาๆค่ะ มาดูภาพที่3นะคะ เดินผ่านผู้ใหญ่อย่างสุภาพค่ะ เมื่อเดินผ่านนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังก้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ลองดูค่ะว่าควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ ถ้าควรทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลากเส้นจากจุดสีดำนะคะ มาหาเด็กผู้หญิงที่ถือป้ายสีเขียวเลยค่ะ 4นะคะ ช่วยผู้ใหญ่ถือของนะคะ เมื่อเด็กนะคะ เห็นผู้ใหญ่ถือของ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยเข้าไปช่วยค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพที่ควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าควรทำนะคะ ให้นักเรียนลากจากจุดสีดำนะคะ ไปหาเด็กผู้หญิงที่ถือป้ายสีเขียวเลยค่ะ ภาพที่5นะคะ เก็บของไม่เข้าที่ค่ะ เมื่อนักเรียนเล่นของเล่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วไม่ได้เก็บของควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าควรทำให้ลากไปหาผู้หญิงป้ายสีเขียวค่ะ ถ้าไม่ควรทำให้ลากไปหาผู้หญิงป้ายสีแดงค่ะ นักเรียนคิดว่าไงคะ ควรทำหรือไม่ควรทำคะ ไม่ควรทำนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเล่นของเล่นเสร็จแล้วนักเรียนต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาดูกันที่ภาพสุดท้ายนะคะ ช่วยดูแลน้อง นักเรียนคิดว่าควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าควรทำนะคะ ให้นักเรียนลากไปป้ายสีเขียวค่ะ ถ้าไม่ควรทำให้ลากไปป้ายสีแดงค่ะ ช่วยพ่อแม่ดูแลน้อง ควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าควรทำให้ลากไปเลยค่ะ วันนี้นะคะครูติ๋มก็ขอฝากการบ้านหน้าที่6ไว้ด้วยนะคะ ในวิชาศิลปะนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะมาวาดรูปครอบครัวกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมกระดาษ A4 ขึ้นมานะคะ1แผ่นนะคะ เราจะวาดท่านอนนะคะ แนวนอนนะคะ โดยครูติ๋มก็มีตัวอย่างให้ดูค่ะ โดยนี่นะคะนักเรียนนะคะ เขียนหัวกระดาษตรงกลางว่าครอบครัวของฉันค่ะ และนักเรียนนะคะ วาดภาพครอบครัวค่ะ แล้วพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อใต้ภาพของนักเรียนนะคะ นี้นะคะก็มีการบ้านนักเรียนนะคะ2อย่างนะคะ คือในแบบฝึกหัดกับวาดภาพครอบครัวนะคะ ลงในกระดาษ A4 นะคะ แล้วรบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ